แบบใด ยายเสาก็สิส่งคืนไปให้เขาคือกัน บ่อึดแนวกินดอกว่าพ่อใหญ่เซียน แนวใดออกตลาดดู สงกรานต์นะ
เอ๊ะเขาใส่รูปอะไร ไม่มีคนดูหรือเปล่า
ฮะ
ยังมีคนดูไหมน่ะ
มีอยู่เด้ล่ะ
เออ
แต่บ่ <laughs> สายชาร์จ นะ นะ
หาเจอแล้ว
เหรอ แกเมาไหม
ไม่ ไม่เหลือ
ไลฟ์ก่อนถ้างั้นไปเยี่ยม ลงไปก็ไป หาบ้าน ค่ะ ดาวเนี่ยนะ
แม่มันยังไม่มีเม้นอื่นขึ้นแทน ถ้ายังคอมเมนต์มามันก็จะไล่
อันใดดีๆกะ ให้พบพ้อสิ่งดีๆแล้วจ้า โอ้ดาว200ดวงหลายเลย สิไปได้ไดมือละดวงเนี่ยก็พอนะ มันได้จักทุ่มแล้วเนาะ
ทุ่ม 40เอ้ยทุ่ม58
หิวอีกก็สิ บ่3 ทุ่มบุญติ4 ทุ่มบุญติ สิกินอีก มันก็สิเป็น2 ทุ่มบ่เนาะ
ตอนนี้ 2 ทุ่ม 7 นาทีแล้วแม่
ฮะสองแม่เช้าก็สิลงไลฟ์แล้วล่ะ เดินทางปลอดภัยแล้วจ้า พากัน กินข้าวเด้อ แล้วแล้ว ชาร์จแบต อันยายเสาคันได้ฮู้ขั้นตอน ยังบ่คันเข้าใจ สวัสดีครับ คุณยายเสา สวัสดีจ้า โอ้ย คันตา ให้เขาเราก็ยังไม่รู้จักว่าจะส่งยังไง ถ้าเรารู้แล้วว่าส่งให้เขาแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าส่ง ขออนุญาตขึ้นไลฟ์สะสมเวลานาที ไลฟ์ก่อน ถ้างั้นไปเยี่ยม ลงไปก็ไปหาบ้าน ไม่มาแล้วอะ ยายเสาก็สิลงไลฟ์แล้วล่ะ เดินทางปลอดภัยแล้วจ้า พากัน สายมันเป็นบิดๆ แหม มันเป็นยังไงสายเนี่ย เดี๋ยวติดผ้าโทรศัพท์คน กำลังใจยายเสา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณมากๆ จ้า เอาผ้าเช็ดตัวให้เย็นมั่ง คือส่งแลกกันนี่แหละเนาะ ถ้าเขาส่งมายายเสาก็สิส่งให้เขาคือกัน ก็ตอนนั้นมัน69อยู่เลยเนาะ ตอนที่ไปหาหมอมันก็นานแล้วเนาะ ตอนนั้นได้อะไรอยู่เนี่ย โอ้ยมาแล้วอ่ะ เกียรติศักดิ์คำหงสานี่ยายเสากัน มันได้ตอบ โอ้ดาว200ดวงหลายเลย สิไปได้ไรมือละดวงเนี่ยก็พอนะ เพราะเราก็ยังไม่รู้จักว่าจะส่งยังไง ถ้าเรารู้แล้วว่าส่งให้เขาแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าส่ง ไล่ใดกับมิตรมึงไหล ยังไงเหมือนกันแหละ ยายเสาบ่ฮู้จักส่งดอกเพราะว่าบ่ฮู้จัก ไล่ก่อนถ้างั้นไปเยี่ยม ลงไปก็ไป หาบ้าน สายชาติ นะ ให้เขาเราก็ยังไม่รู้จักว่าจะส่งยังไง ถ้าเรารู้แล้วว่าส่งให้เขาแล้วเขาก็ต้องรู้ว่าส่งอย่างน้อจะว่าอย่างเงี้ย สวัสดีจ้า เนี่ย สวัสดีจ้า โอ้ย สายมันเป็นบิดบิดแม่มันเป็นยังไงสายเนี่ยเดี๋ยวติดผ้าโทรศัพท์คน จับผิดมันมาเลย แล้วเขาชื่ออะไร เพราะว่าแม่ก็หลงหลงลืมลืมนี่นะ มันเที่ยง ขอบคุณหลายๆที่มาทักทายให้กำลัง คนที่เขาไล่2 ทุ่มก็มี เราก็ต้องไปดูเขาเลย เราก็เอา ปวดหัวเหนื่อย คิดบ่ออกจังว่าเขียนผิดเขียนถูกดอกง่ายสาวก็ได้ ให้กำลังใจ